สวัสดีค่ะเพื่อน ทุกวัน แต่เราดีหน่อยยินดีต้อนรับเข้าสู่เมนูนะคะ เช้ากลางวันเย็น อันนี้เป็นเมนูเย็นมีปลาค่ะ ปลามันฝรั่งแล้วก็อันนี้ไก่ ก็มีผักมีผลไม้ ทางโรงแรมนี้เขาดูแลเมนูให้ทุกวันดีนะคะ แต่มีให้เราเลือกเราก็เลือกตามแล้วเขาก็จะมา วางไว้หน้าห้องนะคะ แต่เขาจะกดกิ่งเราก็โรงแรมในช่วงกักตัวแล้วอีก2วัน แต่ก็เลยมีก็ดีหน่อยที่มีเมนูบริการ Top Star โรงแรม5ดาวเขาจะบริการดีอย่างนี้แหละค่ะ ก็เลยชื่นใจขึ้นมาหน่อยเพื่อสุขภาพนะคะ เขาจะดูแลเรา มีไก่อันนี้ปลา อุ้ยมีปลาอบซอสมะเขือเทศ มีผัก อุ้ยไก่อบพริกก็น่าทานนะ ไก่แถมด้วยวิตามินซีผลไม้ ตามฤดูกาลผักนะคะ โอ้นี่หมูสิโอ้นะคะดูสิ <laughs> โกติค่ะ เมนูเพิ่มพลังด้วยวิตามินซี ชอบน้ำส้มค่ะ เมนูเย็นนี้น่าทานไหม น่าทานไหมคะ ใครจะทานปลา ดูปลาชิ้นใหญ่ๆ ซอส ปลาอบซอสแล้วก็ไก่อบ ไก่ย่างอบนะคะ แถมด้วยซอสแล้วก็เมนูน่าทานไหมเพื่อน น่าทานมาก ดูผลไม้ก็น่าทาน ชอบผลไม้ชอบ รักสุขภาพต้องทานผักผลไม้นะคะ เมนูประทับใจไปเลยมาเลยใครน่าทานไหมคะ มาเลยค่ะ เมนูชอบทานปลาปลาชิ้นใหญ่ๆนะคะ เมนูไก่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 ก็น่าทานนะคะ น่าทานมากไหมไก่อบไก่อบ